One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายวันจันทร์อาทิตย์ใหม่จิตใจเบิกบาน สู้งานสู้การกันต่อไปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้วันเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค โชคดีมีชัยกันหรือเปล่าคะ ถูกหวยรวยเบอร์กันหรือเปล่าคะ ส่วนโตโต้เองขาชี้ฟ้าป่างงางอีกแล้วค่ะ หยอดงวดละติ๊กงวดละต๊อก เงินเหงื่อใครไม่ไหลย้อยเหงื่อใครไม่ออกจ้างก็ไม่ได้เงินเทวดานะคะ แต่ถ้าคนโชคดีก็ดีใจด้วยค่ะ สู้กันต่อไปสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ พอหอมปากหอมคอก็พอ ใจหนึ่งพอมันถูกก็ดีใจไปไม่ถูกก็เสียดายเงินอีกค่ะ ว่ากันไปค่ะ ถ่ายคลิป TikTok เพิ่งเสร็จก็เลยแขวนต่างหูนิดนึงนะคะ กลัวเขาว่าเป็นคนหูเบาก็เลยถ่วงมันไว้หน่อยนึงค่ะ วันนี้ไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ฝั่งทาง TikTok เหมือนกัน ลูกสาวทั้งหลายแหล่ก็ถามว่าคุณแม่คะ การคบกับฝรั่งมังค่ากว่าจะได้เขามาเป็นแฟนเป็นสามีได้เสียตัวให้เขาไหม โตโต้ก็เลยตอบไปนิดนึงว่าการเสียตัวไม่เสียตัวมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราล่ะค่ะ เขาจะเก็บไว้ทำไมล่ะคะ เสียตัวเฉยๆมันไม่ใช่ระเบิด มันจะได้ระเบิดเถิดเทิงทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนหนึ่งก็แนะนำอยู่นะคะ จะเสียตัวไม่เสียตัวเราก็ดูแลตัวเองไปนะคะ ระวังตัวเองเอาป้องกันตัวเองเราเอานะคะ การคบกับฝรั่งมังค่าเราก็ต้องกล้าได้กล้าเสียนิดหนึ่ง แล้วทุกวันนี้เราก็ไม่ต้องไปแคร์สายตาชาวบ้านหรอกค่ะ เราจะเสียตัวให้คนกี่คนเขาก็ไม่ว่ากันแล้วค่ะ สังคมมันก็เปิดกว้างขึ้น ไม่ใช่ว่าจะได้ผัวหนึ่งเมียเดียวเสมอไหร่ คนที่โชคดีก็ดีไปนะคะคบคนเดียวเรียนรู้คนเดียว เจอฝรั่งคนแรกก็ได้เป็นผัวได้เป็นสามีเป็นพ่อของลูกก็ดีใจกับเขาไป ดวงเราคนสวยได้เจอหลากหลายคนได้คบหลากหลายคน เจอหลายรสชาติมันก็ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อย่างโตโต้เองก็ยอมรับได้เลยนะคะ ก็ไม่ได้ว่าได้แฟนฝรั่งหนึ่งเดียวก็จะได้มาเป็นสามีนะคะ ตอนที่10กว่าปีที่แล้วเปิดใจคบมุ่งมั่นอย่างเดียว ส่วนหนึ่งก็คือท่องไว้ในสมองเลยนะคะ การจะคบกับต่างชาติ นี่คือส่วนตัวของโตโต้ที่ท่องไว้ตลอด จะกิ๊กจะแฟนต่างชาติเท่านั้น ตอนที่เราเริ่มเปิดใจเปิดอกจะหาสามีต่างชาติ ต่างชาติในที่นี้หมายถึงจากคนจีน คนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรต่างๆ จากเขมรลาวพม่า ก็คือต่างชาติหมดเราก็เหมาไว้ในนั้นนะคะว่าเราจะได้ประเทศไหน แถบยุโรปแถบอเมริกาก็ว่ากันไปค่ะ แต่คนที่ได้คนหนึ่งคนเดียวได้คบคนเดียวเรียนรู้กันไปก็ถือว่าโชคดีไป แต่เราเป็นแบบนี้เราก็ค่อยเรียนรู้ไปนะคะ สักวันเราก็เจอคนดีๆ คนที่เข้าใจเราไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกับเรานะคะ ที่จะได้มาเป็นแฟนเราจริงๆ โตโต้ก็ลองผิดลองถูกมาหลากหลายคนนะคะ ยอมรับจริงๆนะคะ ตอนนั้นไม่รู้ประเทศไหนเป็นยังไง แล้วอีกคำถามหนึ่งก็เจอบ่อย คบประเทศไหนดีคะคบประเทศไหนมีเงินมีทองประเทศไหนใจดี จะเจอคำถามแบบนี้เรื่อยนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ เราบอกไม่ได้หรอกค่ะนิสัยใจคอของคนสันดานของคนมันซ่อนอยู่ข้างในนะคะ บางคนเราอยู่กับเขาไปปี2ปี3ปี5ปี ถ้าเราทนไม่ไหว เราก็ไม่ต้องไปรอนะคะ ดูจังหวะจะโคนนะคะ เหมือนโตโต้เคยทำคลิปเตือนเหมือนคนที่คบแฟนคนไทยแต่แฟนคนไทย เจอคนดีๆก็ดีไปคนชั่วคนดีมันมีผสมกันหมดจะไทยหรือเทศนะคะ แต่ถ้าเราเจอคนไม่ดีมันอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายใส่เราหรือ สร้างเอาอะไรนะอารมณ์รุนแรงนะคะ ถ้ามันมีครั้งแรกครั้งต่อไปมันก็ต้องมีไม่ต้องไปทนจนได้ลูก2ลูก3จน ทนเพื่อลูกนะคะ ชีวิตเรามีชีวิตเดียวนะคะถ้าถึงขั้นด่าทอรุนแรงด่าพ่อด่าแม่ ฉุดกระชากลากถือถึงตัวดึงลงไม้ลงมืออย่าไปทนค่ะ เรามีชีวิตเดียวออกมาเถอะค่ะ สมมุติว่ามีลูกหนึ่งลูกสองลูกกี่คนก็ช่างเถอะคน หลายคนนะคะ ขนาดเขามีลูกเยอะๆนะคะ เป็นขยุงเขายังเลิกกันได้นะคะ เราอย่าไปทนนะคะให้เขากดขี่ข่มเหงเรา เรามีชีวิตเดียวขนาดพ่อแม่เราที่เลี้ยงเรามา ยังไม่เคยทำร้ายเราขนาดนี้เราจะไปทนเพื่ออะไรคะแต่เหตุผลของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป บางคนทนไปทนมาเห็นไหมคะตามข่าว เลิกลากันแล้ว มันไม่แล้วมันตามฆ่าเราอีกก็มีนะคะ หลากหลายคนมันเก่งจริงๆกับพวก เพศหญิงเพศแม่นะคะ บางคนมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเคยใช้ความรุนแรง คำด่าหยาบด่าทอมันก็ทำมาตลอดนะคะถ้าเราอดครั้งหนึ่งมันก็อย่างว่าละค่ะ แต่การเจอกับฝรั่งมังค่าส่วนมากนะคะฝรั่งเขาก็จะให้เกียรติเรานะคะค่อยเป็นค่อยไปค่อยเรียนรู้ค่อยให้โอกาสเราด้วยตอนที่โตโต้หาฝรั่งใหม่ๆ ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้นะคะ yes no okay เท่านั้นเองค่ะคบคนนู้นคบคนนี้แต่ก็เปิดใจไปรอยยิ้มเราเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะบอก ค่อยซึมซับไปเรื่อยๆจังหวะให้โอกาสเขาให้โอกาสเราเพราะว่าฝรั่งเขาก็กลัวเรา เราก็ระแวงเขาก็มีเหมือนกันนะคะ ถ้าคิดไปแบบหยาบๆอย่างหนึ่งก็คือ เราเล่นอยู่ตามหมู่บ้านทางบ้านเราเราเสียตรงเสียตัวเราแห่หน้าแห่หลังอยู่นู่นเราก็ไม่ได้อะไรแต่ถ้ามาลองผิดลองถูกกับต่างชาติดูซิมุ่งมั่นตั้งใจดูซิสักวันมันจะเป็นวันของเราหรือเปล่าเราก็คิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีกรณีหนึ่งจะเล่าให้ฟังนะครับอย่างเมื่อวานก็ วันก่อนทำคลิปไปแล้วนะคะเรื่อง สามีฝรั่งไปติดผู้หญิงไทย ทางประเทศไทยแล้วก็ไปกับเพื่อนไปกับอะไรอย่างนี้เราก็ต้องย้อนมองตัวเราด้วยนะคะพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้จักกับโตโต้แต่แกก็อยากให้พูดบ้างอยู่ค่ะแต่ทุกวันนี้แกก็ได้เป็นมาดามเป็นเมียฝรั่งอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเรียบร้อยแล้วนะคะแกก็พูดประสบการณ์ให้โตโต้ฟังนะคะแต่ก่อนก็เคยรู้จักกันทางพัทยาแต่ก็ยังติดต่อกันอยู่แกบอกว่าช่วงที่พี่หาผัวฝรั่งนะถือว่าลำบากมากลำบากกว่าพวกหนูเลยนะแกก็พูดให้โตโต้ฟังนะคะ แก เข้ามาจากทางอีสานบ้านเรานู่นแหละค่ะมาอยู่พัทยาเหมือนกัน ตัดสินใจนะคะตัดสินใจนานมากกว่าจะไปทำงานบาร์นะคะไปทำงานบาร์ก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาชอบมาจีบเที่ยวไรเที่ยวเกิดเที่ยวไปเที่ยวมามาดื่มจนเมาทุกวันอยากให้แกไป นอนด้วยนะคะแกก็ไปนะคะการที่เราจะหาแฟนฝรั่งแต่ละคนแตกต่างกันไปบางคนทำงานโรงแรมก็ได้ฝรั่งทำงานร้านอาหารก็ได้ฝรั่งทำงานบาร์งานเอาโก้งานไหนก็ช่างนะคะเราก็ไม่ต้องไปขุดคุยเรื่องของเขาเรื่องอดีตมันผ่านมาแล้วเราดูแต่ปัจจุบันแต่แกก็อยากจะเล่าเป็นอุทาหรณ์ถ้าเราเจอฝรั่งไม่ดีเจอฝรั่ง ลามกจกกระเปรตถ้าไม่ถูกใจเราก็ถอยออกมา รีบหาค่อยหาใหม่ก็ได้มาตั้งตัวก่อนหรือว่าเราได้เงินได้อะไรสักก้อนแล้วก็ออกมาตั้งตัว สักแป๊บหนึ่งแกว่า ผู้ชายคนนี้ก็ทรงดีลักษณะดีนิสัยใจคอตอนที่ไปหาแกที่บาร์บ่อยๆนะคะเพราะว่าผู้ชายคนนี้ก็ไปเมืองไทยทีละ3 เดือนบางครั้งไปทั้ง6 เดือนเพราะว่างานการของเขาสามารถทำที่ไหนก็ได้ทำผ่านคอมพิวเตอร์อะไรก็ได้แกว่า เขาก็อยากให้ไปอยู่ด้วยเพราะว่าพี่แกก็เพิ่งไปทำงานไม่นานเขาก็ไม่ได้เขาบางคนเขาก็ชอบผู้หญิงที่เพิ่งไปเข้าไปทำงานใหม่ๆนะคะยังไม่ผ่านผู้ชายมาเยอะยังไม่ได้ช้ำชองมากก็ว่าได้นะคะแกก็เลยตัดสินใจออกจากตรงนั้นนะคะผู้ชายก็จ่ายค่าบาร์ค่าอะไรให้เรียบร้อยแกก็ออกมาอยู่กับผู้ชายคนนี้ที่คอนโดแห่งหนึ่งนะคะแกบอกว่า 3 เดือนตกลงกันจะอยู่กับเขาจะเรียนรู้กันไปด้วยนะคะ แต่ทีนี้พอไปอยู่ใหม่ๆมันก็ดีแกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เราดีพาไปกินข้าวพาไปทำอะไรดีหมด หลังๆมา ห้ามให้แกลงคอนโดเลยค่ะ แต่แกก็ความที่อยากได้เงินนะตกลงกันไว้เป็นเงินจำนวนหนึ่ง3 เดือนแกก็อยากจะได้เงิน ห้ามไม่ให้แกลงคอนโดเลยแล้วก็อยู่ในคอนโดให้แกแก้ผ้าตลอดนะคะ แกมันก็เป็นบ้าแบบนี้แกว่ามัน ก็ไม่เชิงว่าอยากจะมีทรงมีเซ็กตลอดเวลานะก็แต่มันให้แก้ผ้าตลอดไม่ให้ใส่เสื้อใส่ผ้าแกบอกว่าเราเป็นชาวพุทธชาวอะไรแต่โตโต้เองอยู่บ้านเหมือนกันนะคะจะไม่ให้แก้ผ้าเหินเดินทั้งบ้านตลอดทั้งวันโตโต้ทำไม่ได้นะคะบอกได้เลยนะคะไปอยู่กับใครถ้าทำแบบนั้นก็ไม่อยู่แต่แกก็อดทนเอานะคะแกว่ามันให้แก้ผ้าหมดมันไม่ใส่อะไรเลยนะคะแล้วมันก็ให้ลงเลยแกทนได้อยู่เดือนหนึ่งนะคะแต่ก็โชคดีว่าฝรั่งมันก็ไม่ได้ลงไม้ลงมือไม่ได้ว่าพวกซาดุงซาดิสนะคะแต่แค่ให้แก้พุ่งแก้ผ้าทั้งวี่ทั้งวันอยู่กับมันฝรั่งมันก็แก้ทั้งวันนะคะ แต่เรื่องทรงเรื่องเซ็กมันก็มี เรื่อยๆอยู่แกว่านะคะแต่มันก็ไม่ได้บ้า มากมายไม่ได้ทำเรารุนแรงแต่มันให้เราแก้ผ้าหมดแกทนไม่ไหวแกทนอยู่1 เดือนเต็มๆแกว่าพี่ไม่ไหวหรอกก็เลยได้เงินจำนวนหนึ่งออกมาแกก็เลยมาตั้งตัวใหม่กูมีชีวิตเดียวบางอย่างกูทนไม่ไหวกูทำไม่ได้แต่ความที่อยากได้เงินสักก้อนมาตั้งตัวที่พัทยาค่าครองชีพตอนนั้นก็อย่างว่าแต่จะ มาจากอีสานใหม่ๆแม่แกก็จ่ายค่าเช่าบ้านไปจ่ายค่ากินค่าอยู่ค่าอะไรไปแกก็อยากได้มาก่อนแกก็เลยยอมสละ ก็เลยทิ้งมันเลย แกอยู่ได้แค่เดือนเดียวได้เงินจำนวนหนึ่งออกมาเช่าบ้านมาอะไรอยู่เองนะครับทีนี้แกก็เลยเจอคนใหม่คนใหม่ก็เลยดีทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นประสบการณ์แกว่าคนที่ได้ผัวหนึ่งเมียเดียวแล้วชอบพูดนู่นพูดนี่ใส่คนอื่นนะคะดวงของแต่ละคนมันแตกต่างกันนะคะเราจะดีขนาดไหนบางคนได้ฝรั่งไม่เคยได้รับเลี้ยงเลยก็มีนะคะได้คนนั้นเดือนนึงได้คนนี้เดือนนึงเป็นเมียเช่าบ้างอะไรบ้างดวงของแต่ละคนก็พาไปนะคะสักวันมันก็เป็นวันของเราแต่บางคนที่เขาไม่คิดมากนะคะไม่อยากได้ฝรั่งเป็นตัวเป็นตนค่ะ ได้คนนู้นดีทีคนนี้ดีได้เป็นเมียช่งเมียเช่าเขาแค่นั้นได้เงินเดือนจากคนนั้นคนนี้แต่ละเดือนบางคนเขาก็อยู่ได้เราก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของแต่ละคนแต่บางคนก็อยากได้ ฝรั่งคนเดียวใดคนหนึ่งรับเลี้ยงไปเลยมันก็ดีไปนะคะแต่ชีวิตแต่ละคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดวงเอ่ยพรหมลิขิตเอ่ยหรือเราลิขิตชีวิตเราเอ่ยมันก็ประกอบกันไปสิ่งที่ผ่านมามันก็เป็นประสบการณ์แกก็พูดให้ฟังแค่นี้นะคะว่าอยู่1 เดือนได้แก้ผ้าทั้งเดือนก็ว่าได้เจอประมาณนี้โชคดีว่าไม่ได้ว่าเจอแบบซาดุงซาดิผูกมัดเรานะคะ แต่แกก็ไม่ทนนะคะถ้าทนมันได้สัก3 เดือนแกว่าแกก็จะได้เงินเกือบแสนนู่นนะคะแต่แกบอกว่าแกทนไม่ไหวก็เลยขออยู่เดือนเดียวแต่ฝรั่งช่วงนั้นมันก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะหลังจากนั้นมันก็ไปดื่มกับแกปะไปมันก็ไปหาเอาผู้หญิงคนอื่นไปนะคะมันก็หลายเรื่องราวนะคะคนที่โชคดีเจอคนดีทีเดียวหรือเจอไม่ดีหลากหลายเรื่องราวในโลกใบนี้ในเรื่องเกี่ยวกับสังคมเมียฝรั่งต่างๆนะคะโตโต้ก็มาถ่ายทอดเผื่อเป็นบทเรียนเผื่อเป็นอุทาหรณ์เผื่อเป็นประสบการณ์กับทุกคนมาดามใหม่มาดามเก่าขึ้นใหม่ก็จะได้รู้กันนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ